เปลี่ยนขั้นตอนการขายหรือว่าหัวคอลัมน์ด้านบนนี้ค่ะ ไปตามขั้นตอนการขายของเราเองนะคะ โดยไปที่เมนูค่ะ แล้วก็เลือกที่ Board Setting นะคะ ค่ะ หน้านี้ก็เป็นหน้าเซตบอร์ดต่างๆค่ะ โดยเฉพาะแอดมินเท่านั้นที่เข้ามาได้นะคะ ค่ะ ในกรณีที่ต้องการสร้างบอร์ดใหม่ก็เลือก New Board นะคะ อ่ะ อันนี้ตัวอย่างหนิงมีอยู่ทั้งหมด ห้า บอร์ดค่ะ หนิงใส่เลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นำไว้ข้างหน้าเพื่อให้เรียงบอร์ดตามที่ต้องการนะคะ ปกติบอร์ดเราจะเรียงตามลำดับตัวอักษรค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นสมาชิกภายในบอร์ดนะคะ ค่ะ แก้ไขชื่อบอร์ดของเราได้ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้เองที่เป็นชื่อ stage หรือว่าชื่อขั้นตอนตามแถวคอลัมน์แนวตั้งนะคะ ค่ะ ก็ถ้าต้องการเพิ่มก็คลิก More Stage ได้เลยเพื่อเพิ่มนะคะ ค่ะ โดยระบบก็จะถามว่าจะเพิ่มที่ขั้นก่อนก่อน warn หรือหลัง warn เพราะว่ามีขั้นตอน warn เท่านั้นที่เรา fix ว่าจะต้องมีนอกนั้นเราเพิ่มลดได้ตามที่ต้องการ หรือว่าดับเบิลคลิกแล้วก็เปลี่ยนชื่อได้นะคะ หรือว่าเลื่อนเพื่อสลับอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ แล้วก็สามารถเพิ่มขั้นตอนหลัง warn ได้ด้วยในกรณีที่ปิดการขายแล้วเรายังจะต้องติดตามงานต่อไปอีกค่ะ ก็ขั้นตอนนี้เนี่ยแล้วแต่เลยว่าแต่ละบริษัททำงานกันยังไงนะคะหนิงยกตัวอย่างให้สักเคสหนึ่งละกัน มีลูกค้าของเราเจ้าหนึ่งเนี่ยจะต้อง follow up ลูกค้า สาม ครั้ง เอ่อ เจ็ด วัน สิบห้า วัน สามสิบ วันนะคะ หลังจากที่ปิดการขายไปได้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เลยสร้าง stage หลัง warn ขึ้นมา สาม อัน follow up seven day fourteen day thirty day ค่ะ ก็ดิวก็จะต้องเคลื่อนไป แล้วก็ใช้ task ในการช่วยแจ้งเตือนว่า next step ต่อไปจะต้องไปติดตามลูกค้า follow up ลูกค้าครั้งถัดไปเมื่อไหร่ค่ะ เท่านี้เองก็จะสามารถทำให้เราจัดการงานขายได้อย่างง่ายขึ้นนะคะ พอแก้ไขข้อมูลต่างๆเสร็จแล้วก็อย่าลืมกด save เพื่อบันทึกด้วยค่ะ